แอลกอฮอล์ค่ะ เป็นไหนเครื่องดื่ม อืม สิบห้า สิบสองโคน สอง อ๋ออยู่นี่ อูโมงอูโมง อูโม คัลเลอร์ สิบห้าโคน ปลาหกโคนค่ะ หัวลาดิชสิบโคน ยี่สิบบาท ผักชีสิบโคน ห้าสิบบาท ไก่ค่ะ อกไก่สี่สิบโคนแปดร้อยกรัม ที่เจ็ดอันนี้ ฝรั่งสิบโคนค่ะ เชอร์รี่โทเมตค่ะ สิบโคน ประมาณห้าสิบบาทมั้ง จะเอามันฝรั่งค่ะ มันฝรั่ง สองร้อย สวัสดีค่ะยาวุจะมารีวิว กับข้าวที่ยูไปซื้อมา ที่ซูเปอร์วันนี้ ราคาเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่ มาดูกันค่ะ ค่ะ วันนี้ยาวุไปจ่ายมา สามร้อยเจ็ดสิบ ห้า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสิบโคนนะคะ ก็ประมาณเท่าไหร่ตีแค่ห้าบาทตีห้าบาทไปแต่มันคงยังไม่ถึงห้าบาทประมาณ เกือบอ่า สามสิบห้า พันหกอ่ะ ประมาณพันหก พันพันหก พันหกร้อยบาท ประมาณนั้นนะ หนูก็ไปซื้อผักซื้อกับข้าว ซื้อหมูสับมา ซื้อไก่มา อันนี้สี่สิบโคนค่ะ แปดร้อยกรัมกับกิโลหนึ่งอกไก่ อันนี้ ยี่สิบห้าโคนก็ประมาณ หมูสับนี่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ห้าห้ายี่ห้าใช่ไหม ก็โยเกิร์ตยี่สิบ ยี่สิบโคนก็ร้อยหนึ่งลิตรหนึ่ง ราคาก็อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชีส มะเขือเทศเล็ก อันนี้สิบโคนประมาณห้าสิบ อันนี้ก็ถั่วงอกก็ประมาณห้าสิบ สิบโคน อันนี้ก็สิบโคนก็ประมาณห้าสิบเหมือนกันนะคะ ไข่สิบห้าลูก สิบห้าลูกประมาณ อืม ยี่สิบเจ็ดโคน เกือบ สอง ร้อยฝ่าร้อยร้อยยี่สิบโคนนะคะ ประมาณนั้นนะ ยี่สิบร้อย แล้วนี่ก็ประมาณแฮมนี่ประมาณสิบโคนก็ห้าสิบ ปลาแซลมอนนี่ก็เหมือนกันไงปลาแซลมอนลมฟันอันนี้ประมาณยี่สิบโคนก็ประมาณร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ กิสลัด สเลด
Hvor er vasktabletterne?
ประมาณร้อยหนึ่ง ลาดิช นี่สิบโคนห้าสิบค่ะ แตงฟ้าลูกยาวประมาณ อืม อันนี้ประมาณ สิบโคนก็ห้าสิบเหมือนกันนะคะ เซโรริต้นขึ้นท่ายักษ์ก็ประมาณ สิบสามโคนค่ะ อันนี้สิบสามโคนก็ประมาณ เกือบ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 ร้อยอะนะ ยังไม่ถึงยี่สิบ เจ็ดสิบแปดสิบเรานั้นมั้ง อันนี้มัน ออร์แกนิก ถั่วงอกนี่ก็ออร์แกนิก มะเขือเทศนี่ก็ออร์แกนิก ชีสนี่ประมาณ สี่สิบโคน คูณห้า สองร้อยค่ะ ก็พริกสี นี่ก็ประมาณสิบโคน สิบสองโคน <coughs> เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบ นี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณห้าห้าห้ายี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ก็มันฝรั่งถุงหนึ่ง กิโลหนึ่ง ออร์แกนิก ประมาณ ห้าสิบโคนอันนี้มันลดนะ เออสิบโคนประมาณห้าสิบบาท สลัดนี่ก็เหมือนกันสิบโคนก็ห้าสิบ แฮมก็เหมือนกันค่ะ ราคาก็จะต่างกันประมาณ อันนี้ก็ประมาณสิบโคนห้าสิบ แพนเค้ก มินิแพนเค้ก บันช์ อันนี้สิบห้าโคน วันห้าสิบเจ็ดสิบค่ะ โอเค เดี๋ยวอุ๊ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ราคาของที่นี่ ว่าแพงไหมคะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค คลิปนี้เยอูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เยอูมั่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ